โอ้ได้แล้ว โอ้ไปส่งเพิ่นน้อง
โอ้โห ลูกนี้ไม่ยิงครับไม่ผิดครับ
เบอร์น้องเบอร์55ได้ส่ง
และโอ้ และกองหลังจอมยิงครับกองหน้าไม่ค่อยจะยิงครับ กองหลังนี่ยิงเอายิงเอาไม่รู้ยิงทำไมครับ ยิงก็ไม่แม่น
ที่ประกาศไปอาชีพเบอร์77ครับไม่ได้อาชีพเบอร์99นะครับ
อาชีพเขาอาชีพเบอร์19เบอร์77นะครับตัวเองยิงเอายิงเอายิงทำไม
อยู่ในประเทศมันนะเขาเรียกหนุ่มเส้น
เชิญนิกาลาครับนิกาลาครับอาชีพลูกทีมไหมครับ จอห์นวิกครับโกวิก โกอาชีพไหมโก
คุณลูกบ่าวไอ้ญี่ปุ่นนะลูกบ่าวไอ้นะนางพุ่นแต่งหน้าขาวพุ่นนะพุ่นนะ
อาชีพ ไม่อาชีพไม่รู้นะฮะแต่ตอนนี้ก๊วยเจ๋งมาขอตังค์50
ลุงซักพุ่นนะ
บาทแล้วนะครับซื้อไอติมนะ
เอาอย่างลง
ก๊วยเจ๋งมาขอตังค์แล้วนะครับ เพื่อนนอนตอนกลางวันกันนะครับตัวเองตื่นนะครับ เอายิงไกลครับยิงไกลครับเขาไม่มีประตูครับ
เออ
ขอ50ได้40นะครับโอ้โห เฮ้ย มาต่อครับ มินิเมตหมายเลข13วนกลับมา วนกลับมาและโยกโยกโยกไปทางขวาแล้วเตะออกไป ผู้ชิงที่3นะครับ พร้อมแล้วนะครับก็ เขียนรายชื่อนะฮะเขียนรายชื่อทั้ง12ท่านนะ
ใช่นะครับเดี๋ยวเราจะประกาศรายชื่อด้วยใช่ไหม
ครับเข้าแถวตรงหน้า
ยืนกลางแดด
กองบริการนะฮะณเวลานี้เลยนะครับณเวลานี้เลยนะครับ ทีม SN เฮงครับเตรียมตัวได้นะครับ
SN เฮงเตรียมตัวได้เลยนะครับตอนนี้นายกมาศ ได้วอร์มรอแล้วนะครับของเทศบาลดอนศิลานะครับ นัดนี้ลงแน่ครับ
ตัวหนังสือนี่รู้เลยนะครับเลขานะครับแน่นอนหนังสืออย่างนี้นะครับอ่านง่าย
เสียงให้กินมันเข้ากะ ตรงบลาเนแล้วย่างไปย่างเจ็บแข้งเจ็บขาไปให้นะ
เทศบาลตำบลดอนศิลาครับ ทีมฟุตบอลนะครับที่จะแข่งคู่ต่อไปครับ พร้อมแล้วเปลี่ยนชุดนะครับเตรียมตัว warm up ได้เลยนะครับพร้อมกับทีม S เองนะครับ เวลาใกล้เข้ามาแล้วนะครับเวลาใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ส่วนครับตอนนี้ครับเรียนเชิญทั้งสองทีมครับนักกีฬาทั้งสองทีม
เมื่อผมนะ
นักกีฬาวอลเลย์บอลครับทั้งสองทีมครับที่หน้ากองอำนวยการเวลานี้เลยนะครับ
เออบ่ได้บอก
นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมลิ มิลลิเมตรนะครับโอ้โหลิ้นพันกันนะ ครับ มาที่หน้ากองอำนวยการนะครับเข้าแถวมาเลยนะครับกับทีมเทศบาลตำบลดอนศิลานะครับ เข้าแถวมาเลยครับเข้าแถวมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแข่ง ชิงชนะเลิศลำดับที่3นะครับ เครื่องเสียงครับเครื่องเสียงเปิด fair play หน่อยครับ fair play เปิด fair play คล้องเลยครับ เจ้าพงครับเจ้าพงครับ เครื่องเสียงฮะอยู่ไหนนะ เสียงมิลลิเมตรนะฮะโอ้
ไม่ ค่อยได้ในไหน
แต่กำเกี้ยวพันเครื่องล่างมาเลยนะ เอาพอผม ครับ เดี๋ยวพอผมประกาศชื่อนะครับให้ ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวนะครับเดี๋ยวท่านนายกท่านจะไปทักทายนะครับ ครับเอาเริ่มจากทีมที่เป็นครับเรียนเชิญท่านนายกครับเรียนเชิญนะครับ หมายเลข1ครับ วรรณภามาน้อยขอเสียงปรบมือนะครับ หมายเลข19ครับพรชนกคำตื้อนะครับ เปล่ากำลังมาเจ้า หมายเลข 10หมายเลข8ครับรุ่งลาวันจันทิมา9มา1 9ครับ9มา1 9ครับ9มา1 9แล้วก็ทักทายกันหน่อยครับ อันเดียวเลยก็ได้นะครับหมายเลข15ครับณัฐธิดาชินศรีนะครับหมายเลข15เหมือนกันนะครับพักกินีอันยงนะครับหมายเลข3สุภารัตน์ พระ อัครค่ำหมายเลข 3 นะครับ
เล่เขาเต้แห่งกี่โมง
ฮะ
หมายเลข2 ธัญพรมี
เดี๋ยวเขาก็ลงเดี๋ยวมัน
เอาเนี่ยกะ
ปัญญา หมายเลข7กัญญาณัฐอำนาจสารหมายเลข
เขาไอ้เลขเขานี่นะนี่นะเขาขึ้นไปพักไอ้เลขเขานะที่ไม่เลขเขานะสีส้มน่ะ
9 ปวินสุดา แก้วสมทิพย์ หมายเลข88กันนิกา
ผมจะสีดำวะ
เออสีส้มไอ้เลขไอ้ลุกไปพักแล้วได้ไอ้เลขลงมาน่ะ
สังขจร หมายเลข 5 เบญจวรรณชัยรัตน์
ที่ไม่เลขเขานะสีส้มนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับมิลลิเมตรครับ F
แต่น้ำไม่เห็นดูดิ
ทางไอ้เลขเขาก็
ครับแล้วก็รายชื่อนะครับของทางเทศบาลตำบลดอนศิลานะครับ หมายเลข1ครับนางสาวปัญจทรัพย์สวัสดิวงศ์นะครับหมายเลข
เลขเขาได้สองแล้วนะไอ้น้อง แม่น้อง เขาได้ศูนย์อยู่
5นางสาวเจิดจรัสพรคำพีรัตน์
โอ้ไอ้หลังยาวไปขี้มาซักกับที่นี่
หมายเลข
เล่นนักข่าว
6นางสาวมันธริกาสอนหัด หมายเลข14นางสาวฉัตรฤดีดอกคำ หมายเลข13นางสาวพิจิตาใจบาละ หมายเลข7นางสาวบุตรสารัตน์เขื่อนจักร หมายเลข11นางสาวกันวลามุกแก้ว หมายเลข 18นางสาวณัฐธิดาทรัพย์ปัญญา
เล่ เล่มันบอกถึงยิงนะเล่นะมันถึงใจ
หมายเลข4นางสาวอัคธิราวงชัย หมายเลข13 นางสาว
หลุนเฮาเนาะใหญ่เนาะ
สุ
หัวกะโหลกนี่ซับอย่างเดียวเนาะ
รีพร นินทรัพย์
ตีนนักอย่างเดียว
หมายเลข8นางสาวชนิสลา
ไปเล่
สวยงาม
หลอกคนยิงหรือเปล่าหลอกคนยิงซับเลย
ใจโดเละเลย
ครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญนายบรรเจิดหัวนาครับหัวหน้ากองการศึกษานะครับและนายเขื่อนเพชรวงปิ่นนะครับ
ซับอ่ะ
กี้เลยสะพานเขายิงเข้าหลุม
นายกนะครับ เดินสัมผัสมือนะครับเดินสัมผัสมือนะครับผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลนะครับในครั้งนี้นะครับ
แต่ดุกงวยอะดุกอ่ะ
ซับอย่างเดียวของเขานี่
ขอช่างภาพถ่ายภาพด้วยนะ ช่างภาพถ่ายภาพด้วยนะครับ ชิ้นที่3นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เมื่อกี้ประกาศชื่อนามสกุลใครผิดไปต้องขออภัยด้วยนะฮะ นามสกุลอาจจะเพี้ยนหน่อยนึง
มาแต่ความบวยเขาไปหลอกคู่ต่อสู้อะ
เออ ผมใหญ่จ้าหลังๆ
ครับเรียนเชิญนะครับ ท่านรองนะครับถ่ายรูปร่วมนะครับถ่ายรูปร่วมนะครับ สีเขียวมาข้างหน้าครับสีเขียวมาข้างหน้า สีเขียวมาข้างหน้าครับสีน้ำเงินอยู่ข้างหลังครับสีเขียวก้มเล็กน้อยนะครับก้มเล็กน้อย
ทีมไรสุนทร
อย่าเยอะนะครับ
ช่องไป
น่ะนะ
นะครับแล้วก็
แห้ง
ทีมลงยาไร
เดี๋ยวเขาก็ได้บอล
ท่าน
สุนทร
น่ะเอา
นายกอยู่ตรงกลางครับท่านนายกอยู่ตรงกลางครับ
นั่นแหละใช่สีน้ำเงินเนี่ย
ครับสจครับ
เออ
สทครับเชิญท่านสททุกท่านนะ
เฮ้ยบอกว่าจุดโทษ
สวยครับสวยครับ หมายถึงผู้เล่นนะสวยนะสวยทุกคนนะครับ
จุดโทษนี่อ๋อใจไหม
เชิญท่านสททุกท่านนะครับ แล้วก็เชิญ
ทีมนี้เขามีเขาไอ้บอลหมุนไอ้บอลลูกที่สีนั่นน่ะ
ผู้จัดการทีมนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ
ว่า
นี่ก็เรียนมาได้ออฟไหมล่ะ
โอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับ
ไปกำลังไปไหวแล้วก็มูไอ้บอลเขานั่น
เอาแข่งเลยครับแข่งเลยครับเชิญเลยครับ
สมพงษ์ สมพงษ์ไม่เอาแล้วสมพงษ์ ผม เบาแล้วครับเปิดเลย
เชิญนักวอลเลย์สนามเลยครับนักวอลเลย์เชิญที่สนามเลยนะครับ
นี่ละออนโลดบ่เลย
ตอนนี้บอลกลับมาครับยังมีผู้
นี่เอ็นละกันเท่า
บาดเจ็บครับอยู่ในสนาม
อืม
ปฐมพยาบาลกันอยู่ครับ สกอร์เท่าไหร่ครับปากกายเท่าไหร่ 2-0 เหมือนเดิม เดี๋ยวนิกกาลาดนะฮะกำลังจะเปลี่ยนรองเท้า ลงไปเล่นแล้วนะฮะเสียนิกนะ วันนี้อาชีพให้ลูกทีมด้วยนะฮะน้ำแข็ง10 บาทไปก่อน ถ้าใครเห็นเสียนิกกาลาดลงนะฮะผมขออย่างเดียวนะบันทึกภาพทุกวินาทีของเสียนิกด้วยนะครับ
เฉพาะวอลเลย์บอลนะครับวอลเลย์บอลนะฮะถ้วยเราจะมอบให้เฉพาะที่3นะครับเพราะฉะนั้นที่3เท่านั้นนะฮะถึงจะได้ถ้วยรางวัลนะครับวอลเลย์บอลนะ เอาแต่เนอเอาแต่เนอแม่แม่เนอเอาแต่แต่เนอ
ทางแม่บ้านชิงที่หนึ่งเขาบอกว่าขอสักชั่วโมงได้ก็เจ้า
เดี๋ยวมันจะมืดไปนะฮะเดี๋ยวมันจะมืดไปนะครับ และอย่าลืมครับกรีนวิงครับอยากได้มอเตอร์ไซค์ต้องที่กรีนวิงครับดอกเบี้ยพิเศษวันนี้นะบุคลากรภาครัฐนะครับ 0.50 นะครับไม่ถึง1 บาทนะฮะโอ้ยตายแล้วถูกอะไรขนาดนี้นะ ขอบคุณครับนิดพิเศษครับ ที่มอบน้ำดื่มให้เราในวันนี้นะครับ
เสียงเดินไปเหลืองเนี่ย
อยากกินบัวนะครับอยากกินบัวต้อง นะครับไปหา ทีมช่างบัวรูปหล่อครับ อยากกินฝ้าเพดานมาหาเสียบอยครับ
แต่ย้ำมันก็ขึ้น
อยากติดแอร์ครับถามนายกได้เลย
นายกติดแอร์ครับ
และอย่าลืมครับคู่พิเศษวันนี้นะคร ยังบริจาคกันได้นะฮะ ระหว่างทีมโรงเรียนบ้านจอมเจริญนะครับพบกับโรงเรียนบ้านดอน นะครับ
เอามาแต่ก็ที่มาคุย
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับจะชิงอันดับที่3นะครับแล้วก็คู่พิเศษนะครับอาวุโสดอนศิลาพบกับอาวุโสเวียงไทยใจ อย่าเรียกอาวุโสเลยครับลงไปแล้วมันดูแปลกๆหมดเวลาการ
หมดเวลา
หมดเวลาหรอ
แข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
2-0
ผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยเอาชนะไปด้วยสกอร์2-2เข้ารอบเป็นที่1ของสายนี้นะครับไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตามเป้าครับต่อไปครับทีมเทศบาล